สวัสดีครับ พวกเราทีม Green School PTS จากโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ปทุมธานีครับ กระผมเด็กชายวิวัฒนันท์วงศ์ทองทิวครับ
กระผมเด็กชายชญานนท์ เพ็ชรสว่างครับ
และกระผมเด็กชายอริยพล อินงามครับ
โรงเรียนของเราคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากเลยครับ การลดขยะในโรงเรียนเราทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
อย่างแรกเลยครับ วิธีการลดขยะง่ายๆ ที่เด็กอย่างพวกเราก็ทำได้ ก็คือนี่เลยครับ
กระเป๋านะครับ
เปล่าครับขวดน้ำครับขวดน้ำ
แล้วมันช่วยลดขยะได้ยังไงครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องตามมาสิครับ โรงเรียนของเรามีตู้กดน้ำที่เย็นชื่นใจนั่งเรียนร้อนๆหิวน้ำก็สามารถลงมากดน้ำ ด้วยขวดของตัวเองได้เลยครับ
ว้าว ลดทั้งขยะและลดการผลิตเลยนะครับเนี่ย และน่าจะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ โรงเรียนเรามีนักเรียนมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ก็เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ขวด แค่คิดก็ขนลุกแล้ว แล้วจะกำจัดยังไงให้หมดดีครับ
อ่ะอ่ะอ่ะพูดถึงกำจัดแล้ว ขอโชว์หน่อยเถอะครับ โรงเรียนเรา มีการแยกขยะด้วยนะครับ
เราร่วมมือกับ e-money X ไทย คืนเพชร เปลี่ยนขวดเพชรเป็นเสื้อให้น้องๆ
และเราก็มีเสื้อแบบจัดเต็มด้วยนะครับ พี่ต้องเจอกับมีคนนอกหายไปไหนอะ
ไม่ร้อนไม่เลอะไม่ต้องรีบด้วยนะครับ
เราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่งฝาไปร่วมประดิษฐ์เรือ เพื่อนำมาเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองครับ
โห ลดได้ทั้งขยะฝา และลดพลังงานในการเก็บขยะ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย เจ๋งสุดๆไปเลย
ง่ายๆแค่นี้เด็กก็ยังทำได้ เก็บทีละนิด เก็บทีละน้อย ก็สามารถทำเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
อย่าลืมพกขวดน้ำมาโรงเรียนกันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
โรงเรียนของเราได้ดำเนินกิจกรรม Green School PTS ทำกันอย่างต่อเนื่องและมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมให้กับเด็กๆอีกด้วยครับ
นอกจากนี้เรายังมีชมรมคาร์บอนต่ำชมรมทูตสิ่งแวดล้อม ชมรมยุวชนคนโกลบที่มุ่งปลูกฝังให้นักเรียน สามารถที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติและใช้วิทยาการได้อย่างยั่งยืน ตรงตามกับการส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะหลัก หก ด้านอีกด้วย